ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ในโพสต์ TikTok ของเราเนาะใครที่มีปัญหานะครับยอดไลค์น้อยหรือว่าไม่มีคนดูเลยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google ของเราก่อนนะครับแล้วก็ search คำว่า เค เอ็ม social นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับส่วนคนที่ไม่สะดวกกดลิงก์ให้ยากก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าเว็บไซต์เลยก็แล้วกันเนาะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้ได้เลยเนาะ ใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเข้ามาสมัครเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลย ส่วนคนที่ไม่อยากทำข้อมูลที่กล่าวมาให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันอ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกมากมายตรงนี้เลยเนาะหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันนะครับแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปได้เลยเนาะแล้วก็จะเลือกเป็นอ่าเพิ่มแชร์โพสต์ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็บริการตรงนี้เนาะให้เรามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เราเลือกมากมายเลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอันแรกก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ที่เราอยากจะเพิ่มยอดแชร์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้มาใส่ได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสักห้าร้อยเลยก็แล้วกันนะครับเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างนี้ได้เลยก่อนเราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมารายละเอียดเพิ่มเติมด้านบนก่อนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลย ต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการซื้อใหม่ของคุณแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะแล้วกดไม่เติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีสามช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีพร้อมเพย์นะครับ True Money Wallet เนาะแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับมียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะ ก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับมีทางภาคไทยซับไทยเนาะมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับก็เข้ามาดูกันได้เลยต่อมานะครับให้เรากดไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์ไว้หน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมารับชมกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านตรงนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อทุกครั้งได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้ได้เลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินตอบกลับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับต่อมานะครับให้เราดูด้านล่างนี้เนาะก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วก็ใส่เลขออเดอร์ของคุณได้เลยนะครับถ้าที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับหรืออยากจะแนบสลิปก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตรงนี้ได้เลย อ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลาเนอะเราลองไปดูยอดแชร์ของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับตอนนี้ก็มีอยู่แค่ห้าสิบสองแชร์นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากรีไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ยังทำรายการไม่เสร็จเลยนะครับยอดแชร์ของเราก็ยังไม่ขึ้นเลยเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เว็บไซต์ทำรายการอยู่เนาะอ่ะหลังจากรอประมาณ สองสาม นาทีนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ยอดแชร์ของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมมาเยอะมากเลยนะครับก็สามารถมาดูกันตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้เนาะก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลย อ่ะแล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถกดเข้ามาใช้บริการให้เยอะได้เลยนะครับใครที่ไม่สะดวกกดลิงก์ให้ยุ่งยากก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ